นี่ครับทุกท่านครับ ก็คือ ต้นมะเขือเปราะนะครับ ที่ผมลงถุง ไปก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ย สวัสดีครับ วันดีๆเกษตรเรียนรู้ครับ ก็วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปอัปเดตนะครับ เรื่องของการ ปลูกต้นกล้าผักลงถุงดำนะครับ ว่าหลังจากเราลงถุงให้ปุ๋ยแล้วต้นกล้านั้น โตประมาณไหนสวยงามแค่ไหน และมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าต้นกล้าผักเราเป็นยังไงนะครับ กับการที่เราได้ลงถุงและก็ให้ปุ๋ยไปนะครับ ไปดูกันครับท่านผู้ชมครับ ไปดูกันครับ อ่านะครับ นี่ครับทุกท่านครับ ก็คือ ต้นมะเขือเปราะนะครับ ที่ผมลงถุง ไปก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยก็จะเป็นการทำคลิป ที่นำเสนอให้กับทุกๆคนได้ดูกันนะครับ นี่ครับก็ จะโตประมาณนี้ฮะนี่ฮะไปดูใกล้ๆครับนี่ครับ ก็จะโตขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณ ชุดเนี้ยก็อยู่ที่ประมาณน่าจะสิบกว่าวันได้ครับ นี่คือชุดสิบกว่าวันหลังจากเราลงถุง แล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยสูตรที่ผมบอกไปก็คือสูตรยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับนี่ครับ ก็มาอัปเดตให้กับ ท่านผู้ชมแล้วก็ ทุกๆท่านดูนะครับ นี่ครับก็มาอัปเดตกันนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักประมาณสิบห้าวันเราก็จำหน่ายได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูชุดที่ ลงก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นต้นมะเขือเหมือนกันนะครับ นี่ครับ แปลงใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือ มะเขือที่ลงก่อนหน้านั้นนะครับ ก็จะโตกว่านิดนึงนะครับ นี่ครับ ชุดแบบเนี้ยไซส์แบบนี้เราก็สามารถนำมาจำหน่ายได้นะครับ เพราะว่าบางทีลูกค้าเขาสนใจเขาชอบนะครับเขาก็ จะซื้อเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาก็จะไปลง แปลงหรือว่าไปปลูกนะฮะก็ก็ได้เหมือนกันก็เป็นไซส์ที่อยู่เรียกว่าไซส์กลางๆนะครับนี่ครับ นี่ครับไซส์กลางๆนะครับ เป็นไซส์กลางนะครับ เมื่อ ก็มีไซส์เล็กไซส์กลางเดี๋ยวมาดูไซส์ใหญ่กันครับไซส์ใหญ่ก็ผมก็ทยอยปลูกเป็นไซส์ๆไปนะครับ เพราะว่าเราจะขายไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูไซส์ใหญ่กันฮะที่เรา สามารถนำมาจำหน่ายได้แล้วนะครับ นี่ครับคือไซส์ใหญ่นะครับ นี่ครับไซส์ใหญ่นะฮะไซส์ที่ที่สามารถนำมาจำหน่ายได้แล้วครับ ก็คือโตขึ้นมานิดนึง ก็คือโตมาเยอะแหละครับ ไม่ใช่มานิดเดียวนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าเราสามารถนำมาจำหน่ายได้แล้วนะครับ นี่ครับก็เป็นไซส์ใหญ่นะครับเราก็ให้ปุ๋ย ให้น้ำ ทุกๆเช้านะครับ ปุ๋ยแล้วก็ให้ห้าถึงเจ็ดวันเราให้ทีนะครับ เป็นปุ๋ยที่ผมบอกไปสูตรยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ นี่ฮะ นี่คือ มาอัปเดตต้นไม้กันนะครับ ว่าเราให้ปุ๋ยให้น้ำต้นไม้เขาก็เจริญเติบโต ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถนำมาจำหน่าย ตามตลาดนัดได้เลยนะครับนี่ครับตัวสิบบาทนะฮะ ก็เป็น พันธุ์มะเขือนะครับที่เราทยอยลง ไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ก็จะเพาะอยู่หลายแปลงนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกแปลงหนึ่งครับเป็นแปลงผักแปลงหนึ่งที่ผมเพาะไว้หลายๆหลายๆอย่างรวมกันนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างไปดูกันฮะครับมาดูอีกแปลงหนึ่งฮะ ท่านผู้ชมเป็นแปลงที่ผมเพาะหลากหลายนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นพริกนะครับนี่ครับนี่ก็เป็นพริกจินดานะครับ อันนี้ก็เป็นพริกจินดาครับที่ผมเพาะ หลากหลายลงไปนะครับอันนี้ก็เพิ่งลงไปเหมือนกันครับแล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับนี่ครับ ให้ปุ๋ยให้น้ำทุกๆวันนะครับเพราะก็ จะงามประมาณนี้นะครับไซส์นี้เราก็ขายได้แล้วนะครับก็เป็นการนำไปขายรวมๆกันแค่หลายๆอย่างนะครับหลังจากมีคอมเมนต์ท่านผู้ชมบอกว่าให้ปลูกหลายๆอย่างผมก็ ช่วงนี้ผมปลูกหลายๆอย่างแล้วนะครับนี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น กระเจี๊ยบนะครับนี่ครับกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบก็สิบบาทเหมือนกันนะครับผมก็ลงถัดมาก็เป็นพริกครับนี่ครับ พริกก็จะปลูกอยู่หลายอย่างครับจะมีพริกจินดาพริกขี้หนูสวน พริกกะเหรี่ยงนะครับอันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับก็อันนี้เพิ่งลงถุงเหมือนกันครับก็กำลังงามครับอีกประมาณสักสองอาทิตย์ก็เราก็นำจำหน่ายได้นะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นพวก อย่างพวกมะขามครับนี่ครับ มีมะขาม มีกระชายนะครับนี่ครับ นี่ฮะฝั่งนี้ก็จะเป็น มะละกอนะครับนี่มะละกอก็เพิ่งลงนะครับ มะละกอเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับนี่ครับ มะละกอฮอลแลนด์ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อ โซนนี้ก็จะเป็นโซนโหระพานะครับนี่ครับ โหระพานะฮะ โหระพาเราก็ งามครับพร้อมที่จะจำหน่ายได้แล้วนะครับ นี่ครับส่วนนี้เป็นมะละกอเหมือนกันครับ ฮอลแลนด์นะฮะโซนนี้เป็นฮอลแลนด์นะครับ แล้วก็มาโซนนี้นี่เป็นแขกดำ นี่ครับเป็นมะละกอแขกดำนะครับ นี่ครับเป็นมะละกอแขกดำ ก็อันนี้พร้อมจำหน่ายได้แล้วนะครับ นี่ครับก็โตแล้วนะครับแล้วก็ทยอยเพาะไปเรื่อยๆนะครับมีหลากหลายนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกครับอันนี้เป็นพริกหยวกนะครับ นี่ครับ พริกหยวกครับก็เพาะ หลากหลายนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้านั้นได้ซื้อหลากหลายของเรานะครับ โอเคฮะท่านผู้ชมคลิป ของการอัปเดตต้นไม้นะครับก็มีแค่นี้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทางช่อง วันดีๆเกษตรเรียนรู้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าเป็นคลิปอะไรนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ